พี่หม่องเสร็จยังอ่ะพี่ ยังไม่เสร็จเนาะ
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยังหรือทำอะไรอีก
เดี๋ยวจะคุยรวมคุยฮะ
เออลงเวลากลางก็ได้ไป
อะไรมามา
แต่น้ำไปเพื่อไอ้นี่มา
เบิกรถก่อนพี่
แก๊งเราติดคูดาวอะไรอ่ะ
ไอเกม
ไอ้เหี้ยเกม โง่ไอ้สัตว์หมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นคนเออ
ปะธนาคารนะ
เดี๋ยวร้องอีกดิเดี๋ยวนั่งร้องไห้
ใช่เป็นยางบอยกับไนท์แม่วะ
ก็ไอ้เกมเอออาวุธหายไง
กูดาวเหมือนกันไงเขาแพ้ไง
รู้สึกไงวะเวลามึงหายไอ้เกม
เกมไม่บอกเพื่อน
ไอ้บ้าเกม
เดี๋ยวคุยที่กระดาษกลางทีเดียวครับ ไอ้เบ๋อไอ้บ้า
โอ้โหพี่พุ่งจัดพี่
น้อยหน่อยน้อย
อะไรเพื่อน
ตาหลังเพื่อน
อะไรโฮม
เฮ้ยนะเก่าเกิน
เฮ้ยเก่าจัดพี่เก่าหมดพี่ใส่หมดพี่
เออมาเชสับเละมาเชสับเละ
เฮ้ย
มาเชสับเละ
ไอ้เหี้ยนั่นเลิกเล่นไปแล้วมั้งไอ้พี่ชายข้าเลิกเล่นไปแล้วมั้ง
เละหมดพี่
สามสี่ดีปะสามสี่ที่เรามีอะที่แก๊ง
ดีพี่
ดี
ตอนนี้มันยังเหมือนไม่ค่อยแรงอะพี่
ไม่ดีไม่ดีเพื่อน
ยังยังไม่ดีครับไม่ดี
โคตรกึ่มอ่ะ
ใช่เหรอพี่
จัด
กลับมาเลี้ยวดีมากเลยนะ
กว่า
เทสลาดีกว่าเยอะครับพี่
มันดีแค่นั้นแหละแต่มองต้นแม่งโคตรอืด
เออแต่ต้นอืด
เอาเขา
แต่ปลายเกือบสามร้อยนะ
เขาเอาไอ้เหี้ยถอดเสื้อออกไปแล้วใช่
ใช่ใช่ใช่
เอาออกแล้ว
โทษทีน้อง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็เนียนอะแทงผมทำไมอะ
ผมแข่งจังวะ
กูยังไม่
กี้โดนหัวเป้นะ
เมื่อกี้ผมเคี้ยวจะหลับแล้วนะ พี่บัตรโอนไหมมีไหม
อะไรอะ
บัตรโอนเอาไหม
มีอยู่พี่มีอยู่เอ้ยมาโอนรถเลยก็ได้เดี๋ยวไปละ
ไปแล้วเหรอ
มามามาเออ เลขอะไร เลข
ตามเพื่อนที่สภาหน่อย
ฮัลโหลมาออกมาจาก
ทะเบียนอะไรวะ
มาเจอกันที่กลางกลางนะ
เลขอะไรเลขอะไร เออเออเดี๋ยวกูเออมึงเล่นให้มันจบอ่ะเดี๋ยวพี่เข้ามาเอาตอนมันจบ
พาไปพาวหน่อยได้ไหมพี่
เออพา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้คุยกัน
ก็ไปได้ไปลงกัน
ลงหน่อยเว้ยน้องชาย
เกม
เอ็น บี เอ Forever
มา
ครบปะแล้วคนนี้อาสามสี่คนไหนอยู่ไหนอะ
แฮนอยู่ไหนแฮน มามากระลากลาง
บ้าบ้างหลักกลางหน่อยไอ้ดุ๊กอยู่ไหนมา
นี่ไงอยู่นี่ไงเพื่อน
เหลือใครปะวะ
มีเจ็ดแหลนทำควยไว้ไอ้เฮียเจมส์ไอ้เฮียเกม
ทุเรศเอ้ยมันอยู่ไหนวะเออมึงยิงอะไรมึงไว้
อ่ากูเจอมึงแล้วไอ้เฮียคอนเนอร์กูเจอมึงแล้วไอ้สัตว์มานี่มามอบมามอบมึงมามอบนั่นไงมึงหลุดมาจนได้
ป่วยเฮียตอแหลไอ้เฮียปตลอไอ้สัตว์มึงอะ
กูไม่ปตล
กูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้ว มามอบ
เกมมึงบอกไปดิปจจปจจอ่ะ
มามอบ
เลศไอ้เหี้ย
แค่นี้มั้ง
กูพอจออยู่แล้ว
ชอบไปพิมพ์กดดันคนอื่นใช่ไหม
สบายเหี้ยวะเป็นไรวะ
หนุ่ม
ให้บ้า
อย่าไปทำอย่างนั้นนะ
เย่ สบายแย่
ไอ้วัดนก
มานี่เลยนิสัยอย่าไปกดดันผู้เล่นสตรีมเมอร์
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะไม่มึงอ่ะเป็นปกติมึงไม่ได้ไม่สบายมึงอ่ะปกติอย่าตอแหลเฮ้ยไอ้เกม แต่ฟอร์มเยอะไอ้หน้าเน่า เลศไอ้เหี้ย
น่าจะมาครบแล้วหรือเปล่า
ยัง
นี่ไงปามามีใครปะ
ครบแล้วใช่ปะ
ใครวะ
ครบแล้ว
เอ้ยใครในวอลมีใครยังไม่มา
พี่ชาร์กอะ เอ๊ะพี่ชาร์กไอ้น้อยอะ
เดี๋ยวไป
ใครเป็นดาบช่องไหนใน เอ็น บี เอ ก็แบนแม่งเลยนะครับแต่เขาชอบกดดันคนอื่นทำให้คนอื่นรู้สึก
ไอ้แอลขอข้าวเลยดิ
และไอ้ดำไอ้อดำไปไหนวะ
สามตองสามขอข้าวเลยดิ
วันนี้ไม่ว่าง
ตองสามใช่ ตองสามตองสาม
ผมผมผมข้าวหมดพี่ใคร
ข้าวนะ
ขอให้ใช่ใครใครมีข้าวบ้างพี่
ขอข้าวหน่อยพี่เวลาแล้วพี่เอ้ยสามสามตองสามตองสามครับผมครับ ขอดาวสุดนะ
เอาเดี๋ยวก่อน
เล่นกับมันขอดาวเอ้ยได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วครับขอบคุณมากครับ
ได้แล้วให้ผมก็ได้นะพี่ผมจะตามกัน
ผมกินละ
โอเค
อ่า
ก็ รอบนี้ก็น่าจะเป็น ที่ตีกับไอ้เหี้ย ส้นตีนนั่นรอบสุดท้ายแล้วแก๊งชั้นต่ำอ่ะ ทีนี้ของมีเล่นทุกอย่างมีเล่น มีแค่ที่เหลือก็คือใจพวกมึงกับ เวลา ก็คือเต็มที่ทุกคนเราจะไม่เลทเราจะไม่อะไรกันนะ ตรงเวลาเตรียมของก่อนเล่นหนึ่งวัน เตรียมรถเตรียมอะไรให้พร้อมเทรดรถอะไรให้พร้อมเตรียมกล่องซ่อมอะไรเรียบร้อยให้ทุกอย่าง ในหนึ่งในก่อนเล่นหนึ่งวันแล้วค่อยไปคุย สมมุติ cooldown สามวันเราก็เตรียมวันที่สองก่อนที่จะหมด cooldown หรือไม่วันที่สามตอนที่วันที่หมด cooldown ก็ได้ แล้วแต่จัดแจงกันเลยแต่กูไม่ได้อยู่เล่นด้วยรอบนี้ ก็เต็มที่จะแพ้หรือชนะไม่ต้องสนใจ เพราะว่าปลายทางเรา มัน ไม่ได้ต้องการคาดหวังอะไรขนาดนั้นแค่พวกมึงเต็มที่แล้วอยู่ด้วยกันจนวันสุดท้ายมันก็โอเคสำหรับกูละ
อืม ตามนั้นมีใครพูดอะไรอีกปะ
สิ่งที่พวกมึงเป็นอยู่ตอนเนี้ย คือพวกมึงดีนะเว้ยพวกมึงเป็นคนที่นิสัยดีกันทุกคนแหละไม่มี ใคร อะไรกันไม่มีแบบคนที่อิจฉาหรือว่าอะไรกันก็เป็นเรื่องที่ดี ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากในในสังคม แล้วก็ทำอะไรคิดถึงใจคนในแก๊งด้วย หรือว่าถ้าเราได้แยกกันไปแล้ว เราก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเหมือนเดิม ทุกคนพี่น้องกันเหมือนเดิม เจอกูที่ไหนทักกูได้กูไม่ยิงอยู่แล้ว แล้วก็ สุดท้ายเนี่ย ขอแค่พวกมึงอย่าลืมกัน มึงจำวันนี้ให้ดีที่สุด ทุกคนมีแนวทางของตัวเองก็ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ตัวเองจะเลือกหลังจากนี้ ขอบคุณที่เข้ามาช่วยสร้างช่วยทำให้มี เสียงหัวเราะหรือว่ากำลังใจของกูในช่วงแรกที่กูมีปัญหา อันนี้กูไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรแค่นั้นเอง แต่ว่ากูยินดีที่จะรับมันมากๆและกูขอบใจจริงๆทุกคน
ขอบคุณเหมือนกันครับแจ็ค
เหมือนกันครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
อ้าวโมจินเยล
อืม
ขอให้รอบเนี้ย เป็นรอบสุดท้ายที่พวกมึงเต็มที่ที่สุดในชีวิตที่เคยเล่นมา พอไม่ขออะไรเลย จะแพ้หรือชนะกูไม่สน กูขอให้พวกมึงสนุกกับมัน แล้วก็ดูแลกันดีๆว่าจะพากันไปไหนก็พากันไปทางที่ดีอย่าไป ติดเหลิงติดอะไรก็ดึงค่อยๆดึงกันลงมา ถึงเราอยู่ด้วยกันไม่ค่อยนาน จนเป็นปีหรือว่าอะไรกูว่า คิดว่า เวลาที่มึงอยู่กูเนี่ย มันก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญกับกูในชีวิตเหมือนกันช่วงหนึ่ง ขอบคุณพวกมึงมากที่ยังอยู่จนวันสุดท้าย ก่อนที่จะแยกกัน
ขอบคุณเหมือนกันพี่
ขอบคุณครับผม
โคตรดีใจที่ได้รู้จักทุกคนนี่
อย่างนี้ก็เต็มที่แล้วก็รอเวลาแค่นั้นเองสามวันก็ทำอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวตัวให้เรียบร้อยทุกอย่างมีครบหมดแล้ว เต็มที่กับมันก็พอ มันอาจจะไม่ใช่ แก๊งที่ดีที่สุดแต่กูคิดว่าแก๊งเนี้ย ก็เป็นแก๊งที่นิสัยดีที่สุด เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเก่งเพื่อไปโชว์ใคร แค่มึงคุยกันแล้วเข้าใจก็พอ อีโก้อะไรก็ถอนถอนออกหน่อยไม่ต้องใช้อีโก้กับเพื่อนกับฝูงเอาอีโก้ไปใช้กับ สิ่งที่ควรจะใช้
อืม
ประมาณนี้
เต็มที่ไปทุกคน
ขาดเหลืออะไรขอโอ๊บของเล่นมีครบทุกอย่างรอให้แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องเตรียมไม่ต้องทำอะไรแค่รอเล่นอย่างเดียว เข้ามาฝึกขับรถหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะทำก่อนช่วงเวลา แค่นั้นเลยไม่ต้องไม่ต้องกังวลอะไรแล้วคือหลังจากนี้มึงจะไม่เหนื่อยกันแล้ว สู้ๆ เอ็น บี เอ กูรอดูมึงอยู่
ขอบคุณครับ
ทำให้เต็มที่ครับพี่
ครับ มาไม่งอมไม่งอมไม่งอมมา
ก่อนเล่นก่อนเล่นก็เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยทำไป warm รออะไรเงี้ยก่อนเล่นตอนรีบเหมือนเมื่อก่อนอ่ะที่กูพาไปเล่นนั่นแหละเออ ไหว
มาเยอะแล้วพวกนี้นี่ไม่ได้เก่ง
อืม
จริงจริงพูดไป
โอเคก็ประมาณนี้ก็แยกย้ายได้เลยใครจะไปทำอะไรก็ทำอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ส่วนแจ็คกับเจสก็ อยู่ที่ไกลก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
โอ้สบาย ถ้ามันหลุดไปเนี่ยกูจัดให้แน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะตัวไหนอ่ะถ้ามันตัวไหนสักตัวหนึ่งหลุดไปเนี่ยกูจัดมาแน่นอนอย่าให้กูรู้ว่ามันคือมันมันชื่อเฮียอะไรแค่นั้นเอง
มาเจอกันครับพี่
เออเต็มที่ทุกคนสู้ๆมึงไหวอยู่แล้วมันไม่ได้เก่งเฮีย
โอ๊ย
ขยะ
หลังสตอหลัง story พอดีเลยนั่งเชียร์ดัมเฮดต่อ
เออ
ไว้เดี๋ยวแวะไปหาพี่
เออมาเดี๋ยวมาได้มาได้มาเดี๋ยว
แวะไปหาเดี๋ยวแวะไปหาครับ
ถ่ายรูปไหมก่อนที่จะไป
ได้ได้เลยได้เลย
ที่ตรงไหนเอาตรงไหนดีเอาที่เรายืนนี่แหละเออมา จัดท่าเลย
หาหาคนถ่ายกันมึงไปเรียกเอ้นั่นมาดิ
เน็ตชัว
ปั๊มมา
ไอจูไอจูเรียกพี่เรียกพี่โจ๊ตมาเนี่ยเรียกพี่โจ๊ต
ท่านั่งเลยครับข้างหน้าท่านั่งเลยครับ
เรียกมาถ่ายให้แล้วเนี่ย
ว่า
น้องชายเราไม่ขอสวยๆนะน้อง
มันถ่ายไปน้ำตาไหลไปว่าวะน่ะ
เฮ้ยมึงมึงทักพี่ชายใหญ่มึงยังอ่ะไอ้เหี้ย
เออน้ำตาไหลอยู่ป่ะน่ะ
โอ้ยถ่ายดีเว้ย
มึงหลับปะวะ ตาข้า
มันร้องไห้แล้วเยอะ ไอ้วินเลนโซ่มันร้องไห้แล้ว
พี่ไม้พี่ไม้พี่
ไม้พี่ไม้มาพี่ไม้มาพี่ไม้มาดูดูดู
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วดูขอถ่ายด้วยดิ
มามา
ใครเขาใส่หมวกครับใครใครเขาใส่หมวกคาบุกิไม่เปลี่ยนเลยนะ
มามามารูปท้ายรูปท้าย
ถอดเลย ถอดเลย
ให้เห็นหน้ากันชัดๆหน่อยวาเลนเดินออกมาหน่อยน้อง
ครับพี่
มาเล่นเหรอ
เออ เราแค่เราแค่แบบต่างสถานที่เว้ยแต่ว่ามึงอย่าลืมนะว่าข้างนอกเหมือนเดิมกูเหมือนเดิมเว้ยแค่นั้นเองมีปัญหาอะไรทักมาบอกโอเคปะ
แต่ถ้ากูไม่ค่อยได้นะเพราะกูไม่ค่อยตอบแชทใครทั้งนั้นอะ
ผ่านกูผ่านกูผ่านกู
ได้ได้ครับพี่
เออมีปัญหาข้างนอกเหมือนเดิม
มันมันถ่ายแบบ
เราจะไม่บอกลากันนะพี่เพราะเราจะเจอกันอีกโอเคไหม
ถูกต้อง
เก่ง
แล้วขอบใจมึงจริงด้วยที่อยู่ในวันที่กูแย่ที่สุดขอบใจมาก
เหมือนกันพี่เหมือนกัน
ขอบคุณนะครับดีดีใจให้รู้จักพี่นะครับขอบคุณมากครับพี่
สนุกมากครับ
อย่างน้อยอย่างน้อยก็มีไฟท่วมขึ้นมาอีกเยอะเลยได้มาเล่นด้วย
ใช่ยินดีที่ได้เจอจริงๆครับ
ใช่ค่ะสวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
เจอกันน้อง
เจอครับเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ไว้สอบแล้วไอ้นี่เข้าไปเดินเล่น
ขอบคุณมากๆนะพี่ที่
ไอจู
ทำให้มีเป้าหมายอะพี่
โอ้ยสบาย
แหลมเลยไอ้ไหนมันทำเราอ่ะถ่ายรูปดีไม่ได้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 
พี่ชายข้าพี่ชายข้า
เออ
ท่านหายท่านหายไปไหนมา
พี่เจมีข้าวปะ
ไอ้เฮียนี่เอาอีกแล้ว
มึงอย่าไปล้อม
โอ้ยเหี้ยจะร้องอะไรบ่อยขนาดนั้น
เอาเอาก่อนทีก่อนทีเนี่ยก่อนเดี๋ยวเขาจะไปแล้วเนี่ยก่อนเลยก่อนเลย
ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย
ก่อนทีเลยก่อนที
ที่นี่ตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ
ก่อนทีนึงก่อนทีนึงเดี๋ยวเขาจะไปแล้วเนี่ย
ท่านรักษาสุขภาพด้วยนะ
เออ
ท่านห้ามลืมข้าด้วยล่ะพี่ชายข้า
เออ
พี่อ่ะพี่พี่จะไปจริงเหรอครับพี่
แล้วมันลองจริงเลย
ลองจริงลองจริง
มันรักนะเนี่ย
สู้ๆชีวิตเดินต่อไว้ทุกคน
พี่ไม้ครับ
ป่าป่า
พอพอพอไม่ข้าวเอาไหมครับพี่
ขึ้นเราไปตีเยอะเลยนะ
ขอซื้อสักจานนะครับพี่ชาย
เคยเราเลยเหรอเคยเราไปส่งท้ายได้ไหม
ไรเรียกควีนก็ได้ปะ
เจ็ตออกแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ใช่
เออ
เนียนเนียนเนียนขึ้นได้ไหม
สู้ๆนะพี่ชายข้า
เออ
ใครมีข้าวบ้างวะ
เจอกันเจอกันทุกคนเจอกันเจอกันเจอกัน
เจอครับพี่เจอครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอครับเจอครับเจอครับ
เจออะไรครับ
โชคดีพี่เจอกันพี่เจอกันเจอกัน
เจอกันเจอน้องเจอกันเว้ย
เจอกันเจอเพื่อนเจอกัน
เจอ
เจอกัน
เจ๊เจ๊เจ๊